ขอขอทราบคอนเซปต์หน่อยค่ะ คอนเซปต์อาหารของกลุ่มนี้คืออะไร
ไม่มีน้ำมันคอนเซ็ปต์ล่มแล้ว
แล้วจะแก้ปัญหายังไงคะ บอกแล้วว่าให้เตรียมมา
เอาไปจี่ค่ะ
เอาไปจี่แทน แล้วมันจะไม่คาวเหรอคะ แล้วมันจะไม่คาวเหรอคะ เชฟแบม
เดี๋ยวแก้ปัญหาค่ะ
โอเคค่ะอากลุ่มนี้กำลังลงมืออย่างแข่งขัน คอนเซปต์อาหารวันนี้คืออะไรคะ
มาเมกูไอ้ยะ ไดฟูกุค่ะ
อ๋อ ไดฟุกุคาวเออปกติไดฟุกุมีแต่ของหวานนะเดี๋ยวดูของคาว อันนี้คอนเซปต์คืออะไรคะ คอนเซปต์อาหารคืออะไรคะ เอาเลยค่ะ
ชื่อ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 อาหารเอาไอ
เอาแนวคิดแนวคิดคอนเซปต์ของอาหารเรา ตัว
ไอติมนมถั่วเหลือง
ไอติมนมถั่วเหลืองโอเค วัตถุดิบน่าสนใจอ๋อกล่องสีฟ้านี่คืออะไรคะ
วิปครีม
วิปครีม อ้าวกลุ่มนี้ค่ะ เตรียมอะไรมาคะ แล้ว หมักไว้ก่อนใช่ไหมคะอ่ะคอนเซปต์ของอาหาร คือประมาณไหน เอาเลยดิคอนเซปต์อาหาร คิดคิดไว้ว่าอาหารเราเป็นประเภทไหนอะไรไงลองอธิบายสิ ทอด อืม แล้วมีน้ำมันไหมคะ ก็คุณไม่เตรียมมา ก็แก้ปัญหาค่ะ
เนี่ยรถรถ
อร่อยนะคะร้านนี้
เดี๋ยวลองชิมก่อนค่ะ เมื่อวานมหนึ่งมสองเล่นครู
ท้องเสีย
ไม่ใช่ไตกับวายค่ะเมื่อวาน เค็มมาก แต่ลูก นักเรียนใครเอามีดไปใครเอามีดไปนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่ที่โต๊ะครูนั่นแหละ
หาแป้งอะไรโรยก่อน
อันนี้เอาซอสสตรอเบอรี่มา mix กับทอดมันเหรอคะ อันนี้คือเอาซอสสตรอเบอรี่มา mix กับทอดมันอ๋อลองดูแล้วโอ้ข้าวหวานมาด้วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ เอาน้ำแข็งมาทำอะไรคะนี้
น้ำแข็ง
มาสร้างความเย็นครับ
สร้างความเย็นแล้วไงต่อคะ
ให้เป็นโค้ก
แล้วน้ำแข็งอย่างเดียวแล้วมันจะเป็นเนื้อไอติมให้เหรอคะลูก
มีเกลือครับ
เดี๋ยวช่วยให้เย็นขึ้น
แต่ถ้ากวนไปแล้วมันไม่แข็งทำไงคะเนี่ย
ก็ไม่ใช่ไอติม
อ่าแล้วจะทำยังไงคะ
บอกแล้วมันอย่าทำเยอะ
อ่าลองดูลองดูก่อนจริง ๆ น่าจะ test สักนิดสักหน่อยก่อนนะคะ ลองดูก็ได้ลูกลองดูลองดูเออทดลองลองดู
ไม่แค่นี้มันก็มีความเย็นแล้วกู
ได้ได้
ไม่ง่ายขึ้นเริ่มนะ
นี่มีความมีความเหมือนเป็นขนมและก็ของคาว เดี๋ยวรอแบบ finish เสร็จสิ้น แยมด้วย
ไม่ให้ใช้น้ำมันแต่ต้องเตรียมมาเองค่ะ
แก้ปัญหาค่ะ คุณไม่เตรียมมาคุณก็ต้องแก้ปัญหาค่ะ อ่า อันนี้ทำขั้นตอนอะไรต่อคะ รอทำอะไรคะ ทำคาราเมล เพื่อเป็น ซอสราด อ่า มีที่เสร็จเรียบร้อยแล้วไหมคะ ตัวไหนคะ ตัวไหนคะ
อันนั้นยังไม่สมบูรณ์ค่ะ
อันนั้นยังไม่สมบูรณ์ อ๋อ อันนั้นตัว test ใช่ไหมตัว test อ๋อ โอเค
บีบเลยห้านาที
โอเคค่ะ อันนี้แครอทแดงคือทำอะไรคะ
อ่าเอาไปต้มต้มเสร็จแล้วก็ผัดต่อค่ะผัดกับซอส
อ๋อ ต้มเสร็จแล้วผัดกับซอสโคชู โคชูช่าง ในหม้อนี่คืออะไรคะ
ไก่
ไก่ต้มโค้ก เสร็จจากการต้มนี้แล้วไปทำอะไรต่อไหมคะ
แล้วก็จะทำน้ำจิ้มใส่ไข่น้ำจิ้มหวาน
อ่า เป็นน้ำจิ้มหวานนะ เผ็ดนิดนึงโอเคค่ะ
เจียวนะเจียว
ขอโทษค่ะ อ้าวล่ะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ นี่ โอ้โห
ตั้งใครทำแป้งค่ะ
ไม่เป็นไรเขาทำถูกแล้วค่ะ
เชฟตัวปลอมเหรอมึงอะ
เชฟจริงอยู่ เออ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
นวดแป้งครับ
นวดแป้ง โอเค จะบอกว่าแบบที่ตังทำนะถูกต้องแล้วค่ะ นวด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 ไปใช้สันมืออ่ะ ส้นมือค่ะ รีดรีดรีด ดึงดึงไป
อ๋อ ให้มันเป็นเหมือนเส้นราเมง
ใช่ เป็นไงคะไอติม เป็นไงมั่ง ไหนขอยนชมนิดนึง
แบงค์
แป๊บนึงค่ะ ขอยนชมหน่อยหนึ่ง
เอาเลย
ขอยนชม ขอยนชม อ้าว ปิดกล้องอ่ะ เออ โอ้ย มาอยู่นะ
ว้าว
โอเค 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 ไป ว้าว ได้เลยค่ะ
มือกูดิ แม่มือไงล้างออก
เหลือยี่สิบนาทีนะคะ ยี่สิบนาทีส่งงานนะ ยี่สิบนาทีส่งงานนะคะ
แล้วเราก็เหยียบกระทะแล้วขึ้นไปค่ะทุกคน
ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สิบห้านาทีนะคะ นักเรียน
โอชิ
ว่ากูใส่เยอะ
อ๋อตอนนี้ขั้นตอนการปั้นแล้ว
อะไร เหี้ยไส้บัวทะลัก
จ้าล้างให้ด้วย
อ่าติดมือกูอ่ะ
เขาบอกให้เอาแป้งโรยมือก่อน
ไม่เป็นไรกูแดกเองกินเลยได้ปะ
กูพาไปติมชาเขียวกู
กูบอกว่าได้
อะไรนะคะ โอ้โห กูเต็มที่เลย
ไปติมชาเขียว
ไหนครับ โอ้ มาแล้ว เอาแข่งกว่านี้อีกหน่อยโอเคมันได้แล้ว
คือผมจะให้พี่มาชิมกันก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า
อ๋อ เทสรสชาติใช่ไหม กินกับท็อปปิ้งที่เราคิดเอาไว้นะคะ รวมกับท็อปปิ้งที่เราคิดเอาไว้
ไม่เอาไปดิ
นี่มาแล้วมีการจัดจานมีการจัดจาน
อร่อย
อร่อย อร่อยจริง
โอ้โหทำไปชิมไปด้วยแล้วน้ำลายไม่ตกลงไปคะน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคนกันเอง
เอาคุณกันเองเอ้าแล้วนึกถึงครูคนชิมไหมคะเนี่ยฮะ
เฮ้ย อันนี้ยังไม่โดน
ไม่เป็นไรเราจะป่วยไปด้วยกัน
เราจะไม่ดีมั้งคะ
ป่วยโรคอะไรคะ
ไม่ดีมั้งคะ
ไม่มีคนสนใจแล้วไง
อืม
ทำไมมองได้อย่างนั้นอ่ะ
เอาโอเคค่ะของเราเป็นการฟิวชั่นอาหารอะไรบ้างคะ
เป็นการเอาแครอทมาต้มค่ะ แล้วก็ใส่หมู แล้วก็ไปต้ม แล้วก็สุดท้ายก็คือเอามาผัดกับซอสเกาหลีค่ะ
เราคาดว่าเนื้อสัมผัสอาหารจานนี้ของเราน่าจะเป็นแนวแนวไหนลูก
เผ็ดมากเลยค่ะ
เผ็ดค่ะ
เผ็ดมากเลยใช่ไหมแนวคิดแนวคิดของการฟิวชั่นครั้งนี้คือ
ยังไงดี
เอ้ามาเลยค่ะพูดได้เลยอ่ะ
ฟิวชั่นแบบในการคิดทำอาหารครั้งนี้
ทำไมถึงเอาแครอทมา mix กับหมูทำไมถึงคิดฮะ
อยากอยากลองว่าแครอทมันต้มมันหวาน แล้วถ้าเกิดเรามาใส่หมูแล้วก็มากับซอสเผ็ดมันจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อโอเคเนอะเป็นความท้าทายเนาะขั้นตอนไหนยากสุดคะในกิจกรรมนี้ลูก
เอิ่ม
ตอนยัดหมูใส่แครอท
ยัดหมูใส่กัน
แครอท
แล้วก็หั่นแครอทด้วยใช่ไหมคะโอเคดีมากค่ะอ้าวอาหารฟิวชั่นวันนี้ของเราคืออะไรคะ
ไก่ต้มโค้กค่ะ
ไก่ต้มโค้กอ่ะขอแนวคิดทำไมเราถึงคิดทำไก่ต้มโค้ก
เพราะว่า
เป็นไงคะ
เพราะว่ามันประหยัดเวลากว่าค่ะ เพราะว่าโค้กมันมีความซ่าแล้วก็ทำให้ไก่เปื่อยง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย แล้วก็ให้ความหวานของไก่ได้ง่าย
อืม
ไม่ต้องใช้เครื่องปรุงได้เยอะ
อืม
แล้วก็ใช้สีสวยได้
โอ้ อืมจุดที่ยากที่สุดของกิจกรรมวันนี้คือ
คือเราไม่ได้เตรียมของมาแต่ว่าเราก็แก้ปัญหาของยืม
<laughs> ขอหยิบยืมร้านอื่นเขาใช่ไหมลูกโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะอาหารจานนี้ค่ะเราให้ชื่อว่าอะไร
ไอ้ชื่อว่า
ไดฟูกุ
ไดฟุกุมู
มู
ไดฟุกุมู
มูเกาหลี
แนวคิดเอ่อในการฟิวชั่นวันนี้คือ
อยากกินไดฟูกุไส้ของคาวค่ะ
อ๋ออยากกินไดฟุกุเวอร์ชั่นของคาวอ่ะค่ะ คิดว่ากิจกรรมรอบนี้ส่วนไหนที่มันยากที่สุด
ทำแป้ง
ทำแป้ง แป้งยากมากมันเจออุปสรรคอะไรบ้างคะ
แป้งไม่สุก
แป้งติด
ไม่คน
ติดมืออะไรอีก
ไม่คน
อ่า ไปผสมที่เดียวในกระทะใช่ไหมไม่ละลาย
แป้งใหม่
แป้งใหม่แล้วเราแก้ไขปัญหาไงคะ
ทำใหม่
ทำใหม่เวลาพอ โอเค เราคาดหวังว่าอาหารชิ้นนี้ของเราเนี่ยชนิดนี้ของเรา มันน่าจะรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อย
อร่อยเนาะต้องมั่นใจนะคะ โอเค โอเคค่ะนักเรียน อาหารฟิวชั่นของนักเรียนวันนี้คืออะไรคะ
แซนด์วิชทอดมันค่ะ
แซนด์วิชทอดมันลองลองขอดูไส้หน่อย ทอดมันอยู่ตรงไหนอ๋อโอเคของข้าวของหวานแล้วเนาะ เออเรามีแนวคิดในการฟิวชั่นอาหารครั้งนี้ยังไงคะ
แบบว่า อยากอยากได้ทอดมันในแบบว่าแบบอื่นที่ไม่ใช่ในการเอาไปทอดแล้วก็กินเฉยๆค่ะ
อืมอ้าวแล้วรอบนี้เราใช้วิธีอะไรทำให้ทอดมันมันสุกปกติปกติ
เอาไปจี่กับกระทะค่ะ
อ๋อไปจี่กับใครเราคาดหวังว่ารสชาติอาหารของเราน่าจะออกมาแนวแนวไหนคะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่มั่นใจเลยเหรอ เราต้องมั่นใจสิลูก จุดที่ยากที่สุด
หนูเลยคิดว่าหนูไปขโมยไอติมกลุ่มอื่น
อ๋อ อันนี้คือเราพยายามหาทางรอดอยู่ใช่ไหม
ที่หนูทำมาเพื่อให้มันแก้แก้ข่าวเลยนี้
แก้ข่าวในนี้ใช่ไหมคะ เราคิดว่าขั้นตอนไหนยากที่สุด
สีสีเอาทอด
จี่ มันเกิดอะไรขึ้นคะ
เพราะว่าหนูไม่รู้ว่ามันสุกเป็นถ้ามันสุกมันจะเป็นสีไหนค่ะ
อ๋อ ไม่รู้ตรงนั้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ได้เลย สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้เป็นอาหารอะไรเอ่ย
ไอติมนมถั่วเหลืองครับ
ไอติมนมถั่วเหลืองมีอะไรอีกคะ ไส้
ไส้ไอเป็นกะหรี่ปั๊บรสหวานครับ
เป็นกะหรี่ปั๊บรสหวานอ่ะแนวคิดในการที่เราทำอาหารชนิดนี้คือ
คือ ดูมาจาก TikTok ครับ
ดูมาจาก TikTok อ่า ก็เลยอยากลองทำ
มันน่ามันทำง่ายแล้วก็ น่าจะได้ครับก็เลยทำ
ทำง่ายน่าจะได้อ่ะแล้วขั้นตอนการทำของเราในวันนี้นะคะ มีส่วนไหนที่เราคิดว่ามันยากที่สุดไหม
ตอน ทำให้มันจับตัวแข็งตัว
อ๋อ ก็คือมันไม่จับตัวกัน แล้วเราแก้ปัญหายังไง
เอาถุงซิปล็อกแล้วก็ใส่ เข้าไปแล้วก็เอาไปแช่
เอาไปแช่เนาะ แล้วเราคาดหวังว่าไอติมของเรามันจะออกมาเป็นรสชาติอย่างไร
ก็
ก็ ก็ก็
ดีครับ
ก็ก็น่าจะดีนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวชิมนะครับ ขอบคุณครับ